โอเคก็เนื่องจากที่เรากำลังจะย้ายออกแล้วนะ ก็เลยจะให้ดูส่วนต่างๆของหอพักเราเนาะ หอพักเราชื่อว่า Dover Court นะ เป็นของ University of Liverpool เลย เป็นหอในก็เดี๋ยวพามาดูว่าแบบเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าคลิปที่แล้วมันทำแค่ room tour เนาะ อันนี้จะเป็นแบบ flat ด้วย แล้วก็ตรง common area ต่างๆ อะไรอย่างนี้เนาะ
Pasadena in July, July, hotter than the sun. I've got a beautiful memory.
ในส่วนของ Common area ของหอแล้วนะ ก็จะมีแบบโต๊ะเล่น table tennis ได้ แล้วก็มีเรียกว่าอะไรอะ อันเนี้ยที่เป็นแบบเหมือนฟุตบอล table อะไรเงี้ย แล้วก็มี pool ด้วยนะ แต่ว่า pool เหมือนต้องเสียตังค์แต่ว่าไอ้สองอันแรกที่เราบอกก็คือฟรีนะจ๊ะ แล้วก็จะมีห้องตรงเนี้ยเป็นแบบเหมือนห้องที่เราสามารถมานั่งทำงานได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็มีข้างในมีทีวีกับเหมือนเป็น Xbox ด้วยก็คือ เราก็คือชอบมาแบบคลายเครียดโดยการแบบมาเต้นอะไรเงี้ย เป็น just dance นู่นนี่นั่นเนาะ แล้วก็ห้องนี้จะเป็น laundry room นะทุกคน แล้วก็มีแบบที่ซักผ้ากับ dryer เออ แต่ว่านี่ก็คือเสียเงินแบบปกติอะไรเงี้ย ประมาณน่าจะ2.5 ปอนด์ต่อรอบอะไรอย่างงี้เนาะ เดี๋ยวจะไปถ่ายข้างในให้ดู
Well, sir, I heard you, the museum is closed. Now I look at my watch, it's 4:45. We turn to laugh and say, what's that guy's problem? They're kicking us out, though it closes at 5.
แล้วหอเรานะน่าจะมีทั้งหมด 4 ตึกแบบ A B C D เนาะเราอยู่ตึก D ก็คือมันติดติดกันเลยแบบว่าเดินมาได้อย่างงี้ แล้วตรงนี้ก็แบบคนชอบมาสูบบุหรี่ใดๆเนาะ เนี่ยก็คือจะเป็นตึกแบบนี้สูงๆขึ้นไปเนาะ แล้วในแต่ละตึกก็จะแบบมี Flat เป็นแบ่งเป็น Flat Flat ไปอะไรอย่างงี้เนาะทุกคน เออ ก็นี่ก็คือหอที่เราอยู่นะจ๊ะหอใน
I found somebody, I say you don't cross my mind.
แล้ว security ของหอในก็คือแน่นมากนะทุกคนแบบจะเข้าตึกก็ต้องแตะบัตรจะเข้าห้องแบบเป็น Flat เนี่ยก็คือต้องแตะ แล้วก็มีอีกอันหนึ่งก็คือเข้าห้องเราก็ต้องแตะอีกอะไรอย่างงี้เนาะอย่าง laundry room ยังต้องแตะบัตรเลยนะทุกคนคือ แน่นมากๆจริงๆ แล้วก็ guest แบบเหมือนแบบ คนที่จะเข้าหอได้คือต้องมีบัตรเท่านั้นอะไรเงี้ยแล้วก็บัตรก็คือมีใบเดียวด้วย เออ ก็คือแบบปลอดภัยมากถ้าใครแบบ Concern เรื่องความปลอดภัยเราว่าอยู่หอในนี่คือแบบดีกว่าหอนอกเนาะ เราอยู่ชั้น3นะทุกคนก็คือจะขึ้นลิฟต์มาอย่างนี้เลย แล้วก็จะมีเป็นแบบ Flat นี้ก็คือ D31 แล้วข้างในก็จะมีทั้งหมด 4 ห้องเนาะ แล้วก็แบ่งครัวกันเป็นแบบ en suite room อะไรอย่างนี้ เราก็จะมีคีย์การ์ดอย่างนี้เนาะ แล้วก็แตะ แล้วก็เปิดเข้าห้องได้เลย อ่ะ มีกระเป๋าเดินทางอยู่นะ โอเค ก็คือสภาพจะเป็นอย่างนี้ อันนี้ห้องเบอร์1นะ เป็นห้องของเรา เดินเข้าห้องเรามานะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย อ่ะ ตรงนี้ก็คือจะมีแบบ shelf วางของ มีโต๊ะ มีเก้าอี้ มีแบบชั้นอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็เป็นเตียง อันนี้เป็น double bed นะ ก็คือแบบใหญ่อยู่ แล้วก็มีฮีเตอร์ ตรงนี้จะเป็น closet แล้วก็อันนี้เป็นห้องน้ำนะ ก็เป็น shower ประมาณนี้ก็ไปดู room tour ได้ ส่วนอันเนี้ยเดินเข้ามาก็จะเป็นส่วนของแบบ Shared Kitchen นี่ ตรงนี้จะเป็นห้องแบบเหมือนเก็บของเขาจะมีซึ่งมันอาจจะรกๆนิดนึง มีเรียกว่าอะไรกระดานรีดผ้า แล้วก็มีจริงๆ อันนี้มันจะอยู่ในห้องนะ แล้วก็มีอันนี้ด้วยที่แบบไม่มีคนเก็บก็คือเป็นที่รีดผ้าเขาก็จะให้ไว้ด้วย แล้วก็จะมีแบบที่นั่งสองอัน มีแบบโต๊ะตรงนี้แล้วก็มีทีวีใช่ไหม แล้วก็ตรงนี้จะเป็นของแบบโต๊ะกินข้าวอะไรเงี้ย เหมือนเพื่อนก็เอาแบบเพื่อนข้างนอกอะไรเงี้ยมานั่งกินข้าวทำ hot pot นู่นนี่นั่นกันด้วยเนาะโอเค และนี้ก็คือจะเป็นตู้เย็นนะ แบ่งกันทั้งหมด4คนก็จะแบบเหมือนแบ่งเป็น shelf shelf อะไรเงี้ย ใครมาก่อนก็ได้ก่อนอะไรเงี้ยเนาะ สภาพก็แบบเละๆ คือตอนนี้มันไม่มีใครอยู่แล้วเว้ย แล้วเขาก็แบบไม่ได้เอาของออกเนาะ ก็จะมีแค่เราอยู่ตอนนี้ แต่ว่าจะออกแล้ว แล้วข้างหน้าก็จะเป็นแบบ freezer นี่ของแน่นมากคือของใครก็ไม่รู้เนาะ และนี่ก็คือเป็นแบบโซน pantry แบบทำอาหารอะไรอย่างงี้ อันนี้คือแบบคนเขาแบบออกไปแล้ว แต่ว่าทิ้งไว้อย่างนี้เลยอะงงมาก อันนี้ก็เป็นแบบเครื่องครัวเขาจะมีให้แค่kettle แล้วก็อันนี้เป็น toaster เนาะ อันนี้คือของเรา เดี๋ยวต้องเก็บไปด้วย แล้วก็ตรงเนี้ยจะเป็นมี oven ให้ แล้วก็เนี่ยมี stove มีที่ดูดควัน แล้วก็มีไมโครเวฟให้ด้วยเนาะ แต่ว่าพวกแบบหม้ออะไรพวกนี้ก็คือต้องเอามาเองเนาะ แล้วอันเนี้ยเขาก็จะมีเป็นแบบเหมือนที่ล็อกให้แบบเป็นตู้ cabinet ของแต่ละคนนะ อันนี้ของเรา เออ ก็มีซอส มีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยที่เราใช้แล้วก็สามารถล็อกได้ด้วย แล้วก็อันนี้ก็เป็นของเราเหมือนกัน ก็จะแบบเละๆนิดนึงจะไปแล้ว เออ อันนี้ก็เป็นประมาณนี้เนาะ อ๋อ แล้วฝั่งนี้ก็จะมีแบบถังขยะให้ด้วย Shared Kitchen อันนี้นะก็คือสำหรับหอในที่เราอยู่นะก็ดีมากๆ คือตรงที่มันจะมีแบบเหมือนแม่บ้านอะไรเงี้ยมาทำความสะอาดให้ตรงเนี้ย ทุกๆแบบน่าจะอาทิตย์ละ2รอบมั้ง แล้วก็แบบทำความสะอาดตรง corridor ให้ด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าห้องเราก็คือต้องดูแลเอง แต่ว่าเราก็รู้สึกว่ามีคนมาทำให้ตรงแบบตรงเนี้ยก็คือโอเคมากๆแล้ว เพราะว่าอยู่หอนอกเขาไม่มีคนมาทำของ shared area shared kitchen อย่างนี้ให้เนาะก็คือแบบไม่ต้องแบบกังวลเรื่องความสะอาดมากสักเท่าไหร่ แต่ว่ามีปัญหาเรื่อง fridge พอสมควรเลยเพราะว่าเหมือนล่าสุดมันมีคนที่ย้ายเข้ามาใหม่ใช่ปะแล้วเขาแบบไม่รักษาความสะอาดเลยอะไรเงี้ย ก็คือแบบ ปวดหัวแบบของเขาแบบขึ้นราอยู่ในตู้เย็นเงี้ย มันก็แบบแอบไม่โอเคเนาะ แต่ก่อนหน้านั้นแบบก่อนที่เขาจะเข้ามาอยู่ทุกอย่างก็คือค่อนข้างดีเลย เออ ก็ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับเป็น shared kitchen ของเรานะจ๊ะ ก่อนที่เราจะย้ายออกเดี๋ยวจะเก็บของแล้ว
โอเคแล้วก็จะทำการ recap student accommodation ของเรานะ คือประสบการณ์ทั้งหมดเลย ตั้งแต่อยู่มาสองสามที่เนี่ยเป็นยังไงอะไรยังไงบ้าง แล้วก็วิธีการเลือกตัดสินใจ apply เหตุผลทำไมถึงเลือกอันนี้ แล้วก็ข้อดีข้อเสียนะทุกคน คือเริ่มตั้งแต่ต้นเลยละกัน ปีหนึ่งเราก็ ยังไม่รู้ว่าจะอยู่ที่ไหน แบบอยู่หอในหรือหอนอกมันดีกว่า หรือความแตกต่างอะไรมันเป็นยังไงนู่นนี่นั่นอ่ะ แต่ว่าพอเราทำ research มาทั้งหมดแล้วเรารู้สึกว่าอยู่หอในของมหาลัยเราอะ University of Liverpool เป็น option ที่ดีที่สุดนะตอนนั้นนะ มีหลายปัจจัยนะทุกคนก็คืออันดับหนึ่งอะมันคือเรื่องของ safety location ราคา แล้วก็เรียกว่าแบบมันคือความอุ่นใจอะมันเหมือนแบบ process อะไรหลาย ๆ อย่างเรารู้สึกว่ามันง่ายกว่าทุกคน เพราะว่ามันเป็นครั้งแรกของเราด้วย แล้วก็ข้อที่เรียกว่าเป็นแบบ point หลักของเราเลยใน วันแรกอะเป็นปีหนึ่งของเราอะไรเงี้ยคือเขามี airport pickup ก็คือเขาจะมารับเราที่ airport ในวันที่เรา arrive แล้วก็พาเราไปส่งที่หอ อันนี้ก็รู้สึกว่าเป็นปัจจัยแบบหลักมาก ๆ ที่ทำให้เราเลือกอยู่หอในนะทุกคน เพราะว่า เราอะบินจากเมืองไทยไปอังกฤษเอง แล้วเราก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไร แล้วเราก็ไปคนเดียวอะไรเงี้ย คือเรารู้สึกว่าวันแรกคือเขาไปรับเรา แล้วก็ไปส่งเราที่หอ มันคือแบบโอเค มันเหมือนแบบเหมือนผ่านอะแกแบบเหมือนมันโล่งใจ มันโอเค ฉันไปถึงได้อย่างปลอดภัย แล้วก็ได้เข้าห้องอะไรเงี้ย เออ ก็คือเป็นจุดหนึ่งที่เราแบบ เออ ตัดสินใจเลือกอยู่หอในนะ มาพูดถึง process ตั้งแต่ต้นดีกว่าว่าเออมัน apply ยังไงหรือเลือกยังไงอะไรเงี้ยเนาะทุกคนก็คืออย่างมหาลัยเราอะจะ apply through website นะ เขาก็จะมีหอให้เลือกเยอะมากเลยทุกคนมีแบบหลายสเปคแบบห้องรวมห้อง แยกอะไรอย่างเงี้ยอยากอยู่แบบหญิงล้วนชายล้วนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือมันเลือกได้หมดเลยนะทุกคนแล้วก็ เราอะต้องเหมือน submit ว่าเราอยากอยู่ที่ไหนเป็นอันดับ1 2 3น่าจะประมาณ3 top 3ของเราอะไรเงี้ย rank มาให้เขาเลย แล้วก็เขาก็จะทำการแบบเหมือนไป allocate ต่างๆ ว่าอ่ะสุดท้ายแล้วเราได้สิ่งที่เราเลือกหรือเปล่า ซึ่งในปีแรกเว้ยเราไม่ได้สิ่งที่เราเลือกไว้เป็นอันดับหนึ่งทุกคน แล้วก็ อันที่เราได้อะไม่อยู่ในอันดับ1ถึง3เราของเราเลย เออก็คือได้ที่ Green Bank Student Village มันเป็นหอเปิดใหม่ทุกคน คือมันใหญ่มาก มีแบบหลายตึกมาก ที่ที่เขาเหมือนเอาเด็กปีหนึ่งทั้งหมดอะไปอยู่ที่นั่น แต่มันก็มีข้อเสียค่อนข้างเยอะ คืออันดับหนึ่งที่เราเจอเลยก็คือเราต้องนั่ง bus ไปมหาลัยใช่ไหมอ่ะเราต้องจ่ายค่า bus แล้วหนึ่ง แล้วนอกจากการที่เราต้องจ่ายค่า bus เนี่ย คือเวลาเรามีเรียน9โมงเช้าเว้ย เราต้องไปแบบเหมือนต่อคิวขึ้น bus คือคิวยาวมาก แล้ว ยิ่งวันไหนที่ฝนตกนะแก โอ้โห คือฉันต้องยืนตากฝนตั้งแต่ยังไม่8โมงเช้าอะเพื่อไปรอขึ้น bus เพราะเราก็กลัวสายอีกอะแล้วคือคิวมันยาวมากเว้ยทุกคนแบบยาวมาก แล้วก็ต้องรอขึ้น bus ขึ้น bus ไปถึงมหาลัย คือแบบเราเผื่อเวลาไปเรียนตอน9โมงเช้าอะประมาณ1ชั่วโมงเลยอะเออเพื่อที่จะแบบไม่ให้ไป class late นั่นก็คือเป็นแบบจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันไม่โอเค แต่ว่าแถวนั้นอะ เหมือนก็ต้องยังต้องนั่ง bus ไปอยู่นะทุกคน ก็คือนั่ง bus ประมาณแบบไม่กี่สถานีอะก็จะไปถึงแบบซูเปอร์มาร์เก็ต ซึ่งซูเปอร์มาร์เก็ตแถวหอนั้นอะคือมันจะใหญ่มากๆ คือ option ของนี่นั่นอะก็คือค่อนข้างเยอะ หอเราอันนั้นน่ะมันก็มีติดกับสวนสาธารณะอะไรเงี้ย มันก็โอเคนะ คือหมายถึงว่า vibe ต่างๆอะมันก็คือดีบรรยากาศอะไรเงี้ยดี แต่ว่าโดยรวมอะรู้สึกว่าไม่ work คือ location สำคัญมาก โอเคก็จะ skip มาที่ accommodation ปีสุดท้ายของเรานะทุกคนก็คือ Dover Court ที่ทุกคนเพิ่งดูคลิปจบไปกันเนาะก็ถ้าพูดถึง Dover Court เนี่ยเรารู้สึกว่าโอเคมากดีมากเลยแหละ คือ หอห้องอะไรเงี้ยมันอาจจะแบบเออเก่านิดนึงอะไรเงี้ยแกแต่ว่าโดยรวมแล้วรู้สึกว่า location ดี แล้วก็มันใกล้ซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้ train station อะไรเงี้ยเดินไปได้ก็คือไม่ต้องเสียค่ารถมหาลัยอะไรเงี้ยก็คือเดินไปได้ everything คือ walk หมดเลย คือเราแทบไม่ได้นั่ง Uber หรือต้องเสียค่ารถอะไรอย่างงี้เลย นอกจากไป airport อะไรเงี้ยมาพูดถึงข้อดีของการอยู่หอในนะทุกคน อันดับแรกเลยคือเราว่าเรื่อง security แล้วก็ support อะไรเงี้ยค่อนข้างดีมากๆนะ คือเขาจะมี reception ใช่ไหม ซึ่งจะมีแบบเหมือนคนนะดูแลแบบนั่งอยู่ตรงนั้นนะตลอดเวลา แล้วก็ไม่ว่าเราจะมีปัญหาอะไรแบบสมมติว่าท่อตันหรือว่า ฮีเตอร์ไม่ work อะไรเงี้ยเราไปบอกเขาได้เลย แล้วก็ไม่กี่วันอะมันจะมีคนมาแก้ปัญหานั้นให้เราเลยทุกคน คือเรารู้สึกว่ามัน ค่อนข้างจะรวดเร็ว เออแล้วก็ไม่ได้แบบถูกเมินเฉยอะแต่ว่าอย่างไปอยู่หอนอกอะส่วนตัวเราเคยออกไปอยู่หอนอกอยู่แบบหนึ่งใช่ป่ะทุกคน เรารู้สึกว่าโอ้โหเราแบบ บอกเรื่องนี้ไปกว่าจะเขาจะไปแก้อะคือเราออกจากหอนั้นแล้วอะแกเข้าใจปะแล้วก็เรื่อง support อีกอย่างหนึงก็คือหอในเราอะเขาจะมีแบบ residential advisor คือเหมือนเป็นรุ่นพี่ ที่ จะคอยมาดูแลเราอะไรเงี้ยแล้วทุกคนแบบมา check in เรื่อยๆว่าแบบเอออยู่เป็นไงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย อ๋อข้อดีอีกอันหนึ่งนะทุกคนก็คือเรื่อง parcel ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องเป็นคนแบบรับเองนะหอในอย่างเงี้ย reception เขาก็จะเป็นคนดูแลทั้งหมดเลย แล้วเวลาของเรามาถึงอ่ะเขาก็จะแบบส่งอีเมลมาให้เราอะไรเงี้ยแล้วเราก็เออได้รับอีเมลเสร็จก็คือลงไปเอาข้างล่างเนี่ยแล้วก็เซ็นชื่อรับนู่นนี่นั่นจบอะไรเงี้ย ข้อต่อมาคือ halls event มีอีเวนต์ต่างๆอะเยอะมากในหอเรานะทุกคนแบบฮาโลวีนก็มีกิจกรรมทำอะไรเงี้ย มีแบบพวกพิซซ่าฟรีน้ำฟรีขนมฟรีอยู่เรื่อยๆนะทุกคน มันก็แบบเหมือนทำให้เราได้ไป socialize แล้วก็ make friends ในอีเวนต์นั้นๆด้วยอะไรเงี้ย อย่างเราก็ได้เพื่อนสนิทจาก การไปอีเวนต์นั้นๆด้วยนะทุกคน แล้วก็อยู่หอในอ่ะก็จะมีอีเวนต์ทุกๆวันพฤหัสด้วยนะของมหาลัยเรา ซึ่งเราก็จะไม่สามารถทำแบบ art and craft ได้นู่นนี่นั่นนะทุกคนเรียนมหาลัยใช่ปะมันเครียดนู่นนี่นั่นมากๆอ่ะวิธีระบายหรือทางออกของเราอ่ะคือการไป session พวกนี้เว้ยคือเหมือนแบบเออไปวาดรูปไปอะไรอย่างเงี้ยให้แบบมันแบบโฟกัสตรงนั้นอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกดีขึ้นนะทุกคน ต่อมาพูดเรื่องของ facility ต่างๆนะทุกคนแล้วว่าที่หอนี้ก็ facility ถือว่าโอเคนะ ถ้าเปรียบเทียบกับหอนอกบางที่ก็อาจจะเยอะกว่า แต่เปรียบเทียบกับหอนอกบางที่ก็อาจจะไม่ได้เท่าอะไรเงี้ยนะทุกคน คือมันก็แล้วแต่ก็อย่างหอเราอ่ะมันก็มีทั้ง laundry room มี game station อะไรอย่างงี้เนาะ แบบมีห้องให้แบบนั่งทำงาน มีพวก table tennis มีโต๊ะพูลมีเล่นเกมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เออ คือเราก็รู้สึกว่ามันโอเค แล้วเราก็ได้ไปเล่นอะไรตรงนั้นด้วยนะ ข้อที่3นะทุกคนก็คือเรื่องราคาเราว่าราคามันค่อนข้างดีนะทุกคนแบบหอในจริงๆเรารู้สึกว่าส่วนมากราคาจะโอเค ของเราทั้งสองที่ที่เราไปอยู่มานะราคาน่าจะประมาณ180 กว่าปอนด์ต่อ week นะ แล้วเราก็อยู่มา 42 week รอบหนึ่งมั้งแล้วก็อีกรอบหนึ่งอยู่ประมาณ52 week ประมาณเนี้ย เออ ก็คิดดูราคาก็จะอยู่ประมาณนี้นะทุกคน ซึ่งราคานี้เราว่าโอเคนะ สมเหตุสมผลแล้วก็ไม่ได้แพงเกิน เพราะว่าบางที่อะราคาก็อาจจะแบบ200กว่าอะไรเงี้ย แล้วเมืองเราก็คิดว่าราคา accommodation อะโอเคเลยไม่ได้แพงมาก แต่บางทีข้างนอกก็ถูกกว่า คือรู้สึกว่าราคามันก็ค่อนข้าง reflect on หลาย ๆ อย่างอะแบบ facility การดูแลนู่นนี่นั่นอะรวมๆนะทุกคนถูกไปบางทีก็ไม่ได้ดีอะเออ มาพูดถึงข้อเสียกันบ้างนะทุกคน อย่างแรกเนี่ยก็คือหอในอะไรเงี้ยส่วนมากมันจะค่อนข้างเก่า ก็คืออาจจะได้ห้องที่แบบเออมีอายุหน่อยผ่านการใช้งานนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่มันก็ไม่ใช่ประเด็นหลักขนาดนั้นอะมาข้อต่อมาซึ่งมันจะเป็นแบบเรื่องของการอยู่ในห้องของเราแหละ คือเรารู้สึกว่าเราอะเจอเรื่องปัญหา noise เยอะแบบเหมือนเสียงดังอะแกแบบเพื่อนห้องข้างเสียงดังแบบร้องเพลงดังมากเปิดเพลงดังจนฉันได้ยินตื่นมาตอนตี 3ตี 4คือฉันได้ยินเสียงเพลงของเขาอะไรเงี้ยคือเรารู้สึกว่ามันจะมีปัญหาเรื่องเสียง แต่ว่าหอในอะช่วง exam อะไรเงี้ยเขาจะมีป้ายติดไว้เลยว่าแบบห้ามส่งเสียงดังนะอะไรเงี้ยหลัง5 ทุ่มอะไรเงี้ยคือห้ามเลย แต่เรื่องเสียงเรารู้สึกว่ามันค่อนข้างแก้ยากทุกคนหอในหรือหอนอกอยู่ไหนก็คงเจออะ ถ้าใครอยู่แบบ shared kitchen อะไรเงี้ยก็อาจจะเจอปัญหาของการโดนขโมยของหรือของหายอะทุกคนอาหารหายอะไรเงี้ยเราเจอหลายรอบเหมือนกันแบบพิซซ่าหายแมกนัมหายเนื้อสไลด์หาย อะไรเงี้ยนมหาย คือหายค่อนข้างเยอะนะทุกคนแต่ว่ามันก็แบบ ทำอะไรไม่ได้แล้วก็จับโจรไม่ได้แกเข้าใจปะมันไม่มีแบบกล้องหรือมันไม่มีอะไรเขียนชื่อแล้วก็ยังโดนอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็ถ้าแบบเพื่อนใน Flat ของเราอะไรเงี้ยเป็นคนสกปรกอ่ะเขาก็จะทำเละอะไรเงี้ยมันก็จะแบบไม่ hygienic สำหรับตัวเราเองอะไรเงี้ยเออคือก็มีปัญหานี้หน่อยอะไรเงี้ยแต่ด้วยความที่เราอยู่หอในใช่ปะ shared kitchen อะไรเงี้ยจะมี maid มาดูแล มาช่วยทำความสะอาดอะไรเงี้ยก็คือโอเคดีไปหน่อยนึงอะเนาะเพราะว่าหอนอกอะตรง shared kitchen เขาก็จะแบบปล่อยให้พวก you ดูแลกันเองอะไรเงี้ยแต่ถ้าหอในเขาจะมี maid มาทำความสะอาดให้ พูดถึงสาเหตุนิดนึงละกันว่าทำไมเราถึงเลือกอยู่แบบ en suite room แล้วเป็น shared kitchen อะไรเงี้ยไม่เลือกอยู่สตูดิโออะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนก็คือจริงๆแล้วว่าเรารู้สึกว่า เราไม่ได้แบบอยากได้ครัวในห้อง เพราะว่าแบบมันกลิ่นเหม็นอันดับแรกเวลาแบบทำอาหารแบบกะเพรานู่นนี่นั่นเงี้ยแกคือห้องมันจะเหม็นเออแล้วก็จริงๆถ้าพูดถึงอะราคาห้องที่เป็นแบบ shared kitchen อะถูกกว่าสตูดิโอค่อนข้างมากนะทุกคน คือเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะแบบ save cost ตรงนี้อะไรเงี้ย แล้วก็ข้อที่3นะทุกคนคือถ้าพูดถึงอะเราไม่ค่อยได้อยู่ห้องขนาดนั้น เราแบบออกไปเที่ยวออกไปเดินทางแบบไปต่างประเทศนู่นนี่นั่นไปเมืองนู้นเมืองนี้อะคือเวลาที่เราได้ใช้อยู่ในห้องอะจริงๆไม่ได้เยอะมากเลยนะทุกคนน่าจะไปอยู่ข้างนอกหรือแบบไปเที่ยวอะไรเงี้ยมากกว่าอยู่ห้องซะอีกนะ แล้วก็ข้อต่อมาคือเรารู้สึกว่ามันได้ make friends นะทุกคน เพราะว่ามันแบบแบ่งครัวกันใช่ปะเราก็จะแบบเออเจอเพื่อนคนนู้นคนนี้ผ่านไปมาในครัวอย่างเงี้ยเราก็ได้พูดคุยกับเขา make friend ไปด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็ได้เพื่อนสนิทจาก Flat นั้นด้วยนะทุกคน รวมๆก็ประมาณนี้ทุกคนสำหรับ Recap หอข้อดีข้อเสียเหตุผลต่างๆ ว่าทำไมเราถึงเลือกสิ่งนี้นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะทุกคนคือเรารู้สึกว่าทุกคนต้องไปทำ research กันเองอีกแบบแต่ละมหาลัยแต่ละเมืองมันไม่เหมือนกัน บางมหาลัยอาจจะไม่ได้มีหอใน หรือบางมหาลัยหอในเขาอาจจะไม่ได้ดีอาจจะเก่าอาจจะ location ไม่โอเคอะไรเงี้ยคือการดูแลอาจจะไม่ได้เป็นเหมือนที่เราบอกอะไรเงี้ยนะทุกอย่างคือเป็นประสบการณ์ของเราที่เราอยู่หอในของ University of Liverpool คือทุกคนก็ต้องอย่างที่บอกไปหาข้อมูลกันให้ดีเนาะว่าที่ไหนมันโอเค หอนอกบางทีอาจจะดีกว่าอะไรเงี้ยเออก็ประมาณนี้นะทุกคนหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ให้กับทุกๆคนนะ แล้วก็ใครกำลังแบบหา accommodation อยู่นู่นนี่นั่นก็ขอให้เจอที่ดีๆเนาะ แล้วก็ให้ทุกคนแบบคำนึงเรื่องความปลอดภัยเนาะว่า area ที่ทุกคนอยู่อะไรเงี้ยมันโอเคไหมดีไหมอะไรเงี้ย ความปลอดภัยคืออันดับหนึ่งนะทุกคน ก็ประมาณนี้นะ ไปแล้วบ๊ายบาย